ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม ONE PUNCH MAN: The Strongest สำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูศึกดวลกัน ซึ่งคลิปศึกดวลเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงสักนานเลยนะ หลายเดือนมากๆเลยนะครับที่ไม่ได้พาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูศึกดวลในเซิร์ฟเวอร์ 12 ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับผมก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมเนี่ยจะมาทำการลงคลิปศึกดวลเพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยผมมีภารกิจในการนำแชมป์ศึกดวลกลับมาเป็นของผมหลังจากหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแชมป์ศึกดวลก็ไม่ได้อยู่ในมือผมเลยนะครับก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเป็นแชมป์ของกายหงิดกับลุงนะครับ ส่วนสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะเป็นแชมป์ฝั่งปีศาจของ R1 แล้วก็ฝั่งฮีโร่ก็จะเป็นของลุงนะส่วนผมก็ได้อันดับที่2นะครับ สัปดาห์ก่อนหน้านั้นอีกนะครับผมแชมป์ทางฝั่งฮีโร่เนี่ยก็เป็นของลุงนะครับส่วนผมเนี่ยก็ได้อันดับ2อีกแล้วนะสัปดาห์ก่อนหน้านั้นไปอีกเนี่ยแชมป์ก็ยังคงเป็นของลุงเหมือนเดิมนะครับส่วนผมก็ได้แค่อันดับที่2เท่านั้นส่วนสัปดาห์ที่ผมได้เป็นแชมป์เนี่ยก็ต้องย้อนไปถึง2เดือนที่แล้วเลยนะครับผมก็คือเดือน7นะนี่เดือน9นะครับเรียกว่ารวมๆก็เกือบ2เดือนแล้วนะที่ผมไม่ได้แชมป์ศึกดวลมาเลยนะครับก็มาดูกันว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะสามารถเอาแชมป์ศึกดวลมาอยู่กับผมได้หรือเปล่าหลังจากไม่ได้มาเนิ่นนานก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูคู่แข่งของเรากันก่อนเลยกันนะครับผมว่าในศึกดวลสัปดาห์นี้มีใครเป็นคู่แข่งกับผมบ้างเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับคนที่เราจะเจอในรอบ16ทีมเนี่ยก็จะเป็นอันโนนะคนนี้ก็ถือว่าตึงมากๆคนที่2เนี่ยก็จะเป็นนากาโตะนะครับคนนี้ทีมฮีโร่เขาก็เอาเรื่องคนที่3เนี่ยก็จะเป็นคุณ R1 นะครับคนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมทีมฮีโร่เขาเนี่ยดุดันมากๆและค่าพลังเนี่ยก็ใกล้เคียงทีมผมเลยนะครับจะอยู่ที่21ล้านและสุดท้ายก็จะเป็นคุณโปเต้นะครับสับคุณโปเต้หน้ากากหวานร่าง SSR ของเขาเนี่ยจะเร็วกว่าหน้ากากหวานร่าง SSR ของผมเพราะงั้นถ้าได้เจอกันเนี่ยก็น่าจะตึงอยู่แต่ว่าคุณโปเต้กับคุณ R1 เนี่ยเขามาเจอกันในรอบ16ทีมก็เท่ากับว่าจะมี1คนเท่านั้นที่จะสามารถผ่านเข้าไปในรอบ8ทีมสุดท้ายได้เช่นเดียวกับคู่ของผมนะครับก็จะเป็นผมกับอันโนนะก็จะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้แต่ว่าผมเชื่อมั่นในทีมของผมเพราะงั้นผมก็จะทำการเชียร์ตัวเองไปเลยละกันและเรามารอดูกันอีกประมาณ6นาทีว่าผมเนี่ยจะผ่านคุณอันโนแล้วก็เข้าไปสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้หรือเปล่า และตอนนี้การแข่งขันของเราในรอบ6ทีมเนี่ยก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้กัน เริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นทีมผมได้เปิดก่อน3ตัวนะครับแต่ว่าเจ้าตัวละครหน้ากากหวานเนี่ยมันจะ buff ความเร็วให้จีนอนแล้วก็เจ้าตัวละครทัตสึมิกิหน้ากากหวานก็เข้าไปทำการร้องเพลงใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ตีไป1ที่2ที่3ทีนะครับทำการลดค่า Max HP ฝั่งตรงข้ามไปและจีนอนร่าง SSR เนี่ยก็เข้าไปทำการ ulti ต่อ damage อยู่ที่18ล้านแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ล้มลงไปเป็นแค่ตัวเดียวก็คือเจ้าตัวละครอย่างลินลินเท่านั้นทัตสึมิกิร่าง2ผมก็ยกไปต่อ damage 4,300,000โดนกาโลไล่เคาะมาแบบเจ็บๆหมาเฝ้าบ้านแมนก็เข้าไปปาดแถวหน้าใส่หมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งตรงข้ามก็เสีย passive ไม่ย่อท้อไป และสุดท้ายกาโลก็เข้าไปตีธรรมดาหมาเฝ้าบ้านแมนของฝั่งตรงข้ามก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยและจีนอสฝั่งตรงข้ามก็ยิงมา damage 14 ล้านทัศมิกิร่าง2ทีผมตายไปเลยนะครับและกาโลก็เข้าไปไล่ตีเจ้าตัวละครจีนอสเสีย passive ไม่ย่อท้อไปซอยแมนเข้าไปทำการสะบั้นแคนไปฮิวเลือดกลับขึ้นมานิดหน่อยนะ แล้วเมื่อกี้นะครับผมเหมือนว่าการระเบิด damage จากเจ้าตัวละครซอมบี้แมนทีผมเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแพ้ไปนะเรียกว่าเป็นการจบเกมแบบ one turn kill แบบงงๆเลยนะครับแล้วก็มาดูโฉมหน้าของคนที่ผ่านเข้ามาสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายกันคนตึงๆที่ผมได้เล็งเอาไว้เนี่ยก็จะมีนากาโตะกับ R1 ที่สามารถผ่านเข้ารอบมาได้ผมคิดว่า 2 คนนี้น่าจะมาเจอกันในรอบ 4 ทีมสุดท้ายส่วนผมเนี่ยสายทางซ้ายไม่ค่อยเจอตึงสักเท่าไหร่คิดว่าน่าจะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ไม่ยากเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ผมหวังหรือเปล่าก็เดี๋ยวผมจะตัดมาในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเหมือนเดิมแล้วกันว่าผมจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายได้หรือเปล่า เราก็มาดูการแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายกันนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีหน้ากากหวานด้วยนะแต่ว่าหน้ากากหวานทีมผมเนี่ยไวกว่าก็จะได้ทำการเปิดก่อนนะครับหน้ากากหวานทำการ ulti แล้วก็ไล่ตีใส่แท้งท็อปมาสเตอร์ไปและหน้ากากหวานฝั่งตรงข้ามกับ ulti สวนกลับมาเหมือนกันและก็ตีที่เจนอสกับเจ้าตัวละครหมาเฝ้าบ้านแมนทีมผมโดนการโล่ไล่เคาะไปเรียกว่าเกือบตายเหมือนกันและเจนอสผมก็เข้าไปทำการ ulti damage อยู่ที่15 ล้านนะครับและเจ้าตัวละครหน้ากากหวานฝั่งตรงข้ามก็หายไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นทัตสึมิกิที่ผมก็ทำการยกฝั่งตรงข้ามนะครับเสียไม่ย่อท้อไปแล้วนะสับซูเปอร์ดาร์กชาย ทัตสึมิกิฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็โดนระเบิด damage และก็ตายไปและหมาเฝ้าบ้านแมนที่ผมก็เข้าไปปาดแถวหน้าและก็จบไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับการแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายพอจบรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้เข้ามาเจอกับคนที่ใช้ชื่อภาษาจีนนะคนนี้ทีมเขาก็น่าจะเอาเรื่องนะครับจากที่ผมดูเนี่ยเขาก็มีหน้ากากหวานร่าง SSR ด้วยนะครับแล้วก็มีเจ้าตัวละครอย่างทัตสึมิกิ4ดาวแล้วก็3ดาวม่วงนะซึ่งทัตสึมิกิของผมเนี่ยยังอยู่แค่4ดาวกับ2ดาวม่วงเท่านั้นนะครับส่วนจีนอนและก็เจ้าตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยก็ดาวเท่าของผมเลยนะครับแต่ว่าเลเวลเขาจะน้อยกว่าก็ผมคิดว่าคู่นี้ก็อาจจะตึงอยู่นะเพราะ PVP ของเขาเนี่ยก็อยู่อันดับ 7 เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแข่งขันในรอบ4ทีมของผมเนี่ยมันจะตึงหรือเปล่านะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนากาโตะกับ R1 นะครับผมคิดว่า R1 มีภาษีดีกว่าน่าจะได้เข้ามาชิงกับผมก็เรามารอดูกันนะครับผมว่าในคู่ชิงของสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นใครเจอกับใครแต่ว่าผมมั่นใจว่าตัวเองจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เพราะฉะนั้นก็จะทำการเชียร์ตัวเองไปเลยละกันและตอนนี้เกมในรอบ4ทีมสุดท้ายก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมเริ่มมาก็จะเป็นหน้ากากหวานของฝั่งผมนะครับฝั่งสีฟ้าได้เปิดก่อนทำการ ulti ร้องเพลงไปเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตีหมาเฝ้าบ้านกับตีเจ้าตัวละครจีนอสไปครบ3ทีแล้วก็โดนการโล่ไล่เคาะมาหน้ากากหวานฝั่งตรงข้ามการ ulti มาคืนเหมือนกันนะครับ ulti เสร็จเนี่ยก็โดนเจ้าตัวละครกาโลผมไล่ตีไปและเจ้าตัวละครจีนอสผมก็ทำการ ulti ต่อในทันที damage ที่17ล้านฝั่งตรงข้ามเจ้าตัวละครหน้ากากหวานเนี่ยก็ลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นทัตสึมิกิก็ทำการ ulti ต่อในทันที damage 6,500,000ฝั่งตรงข้ามก็เหลือเป็นแค่2ตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าจีนอสเขายังอยู่จีนอส ulti มา damage อยู่ที่13ล้านแต่ว่าทีมผมเนี่ยยังไม่มีใครตายเพิ่ม หมาเฝ้าบ้านแมนเข้าไปปาดต่อ damage 1,600,000แต่ว่าหมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งเขาก็ยังไม่ยอมตาย กาโลทำการ ulti สวนกลับไป damage 2,800,000แต่ก็ยังอยู่นะ โดนซอยแมนยิงธรรมดาไปก็ยังไม่ยอมตายนะ และหมาเฝ้าบ้านแมนทีมเขาก็ปาดกลับมาแต่สุดท้ายก็โดนระเบิด damage จากเจ้าตัวละครซอมบี้แมนแล้วก็ตายไปเรียกว่าเกมในรอบ4ทีมเนี่ยก็จบใน one turn kill แบบงงๆอีกแล้วนะครับและรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็เป็นไปตามที่ผมได้คาดเอาไว้ก็คือคุณอาวันได้เข้ามาชิงกับผมนะ ก็ถือว่าเป็นคู่ชิงที่ผมได้คิดเอาไว้ตั้งแต่เห็นคุณอาวันลงทางฝั่งฮีโร่แล้วแหละครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมกับคุณอาวันใครจะได้แชมป์ศึกดวลครั้งนี้ไป แต่ว่าผมก็จะสู้เต็มที่นะ เพราะว่าแชมป์ทางฝั่งศึกดวลเนี่ยผมไม่ได้มันนานแล้วนะครับผมอย่างน้อยๆก็ประมาณเดือนถึง2เดือนได้เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้และในสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะสามารถเอากรอบแชมป์ศึกดวลเนี่ยมาอยู่ใน ID ของผมได้หรือเปล่า ก็เหมือนเดิมผมจะตัดไปตอนที่การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเริ่มขึ้น แล้วเรามาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันว่าแชมป์ทางฝั่งศึกดวลฮีโร่เนี่ยจะไปอยู่กับผมหรือว่าไปอยู่กับคุณอาวัน และตอนนี้การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมเริ่มมาก็จะเป็นหน้ากากหวานของทางฝั่งผมเนี่ยได้เปิดก่อนนะครับหน้ากากหวานทำการ ulti heal เพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตีหมาเฝ้าบ้านตีจีนอตไปคนละที่ ต่อไปก็จะเป็นหน้ากากหวานอาวันได้ทำการ ulti บ้างนะครับผมตีจีนอตแล้วก็ตีหมาเฝ้าบ้านแมนทีมผมคนละทีเหมือนกัน และจีนอตผมก็ทำการ ulti ยิงใส่ทีมคุณอาวันไป damage อยู่ที่ 17 ล้านนะครับแต่ว่าไม่มีใครตายนะ หลังจากนั้นเจ้าตัวละครอย่างทัตสึมิกิร่าง2ก็ทำการ ulti ต่อในทันที damage 7 ล้าน8แสนหน้ากากหวานของฝั่งอาวันเนี่ยก็ตายไปแล้วนะครับและเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยก็ตายตามไปและหลังจากนั้นจีนอสของคุณอาวันเนี่ยก็ ulti กลับมา damage อยู่ที่ 13 ล้านนะครับตัวละครทัตสึมิกิร่าง2ทีมผมก็ตายไปหมาเฝ้าบ้านแมนเข้าไปปาดแถวหน้าต่อ damage 2 ล้าน1แสนซูเปอร์ดาร์กชายก็ลงไปนอน กาโร่เข้าไปทำการ ulti damage 2ล้าน1แสนนะครับแต่ก็ไม่มีใครตายเพิ่มและหมาเฝ้าบ้านแมนของฝั่งคุณอาวัน ulti กลับมา damage 3 ล้าน และก็โดนกาโร่ผมเคาะไปเสีย passive ไม่ย่อท้อเป็นที่เรียบร้อยซอยแมนเกิดมาก็ตายต่อในทันทีนะครับเพราะโดนสถานะสนามพลัง turn ที่2นะครับผมเจ้าตัวละครหน้ากากวันก็ทำการ ulti แล้วก็ตีหมาเฝ้าบ้านไป2ทีเสีย passive ไม่ย่อท้อตัวละครจีนอสทำการ ulti ต่อและก็เรียบร้อยนะครับผมสามารถเอาชนะคุณอาวันในรอบชิงชนะเลิศไปได้ในที่สุดนะครับแชมป์ศึกดวลทางฝั่งฮีโร่เนี่ยก็ตกมาเป็นของผมสักทีนะครับหลังจากในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเป็นลุงนะครับผมที่จะมาตบผมในรอบชิงชนะเลิศตลอดเลยนะแต่พอมาในสัปดาห์นี้เนี่ยลุงไปลงฝั่งปีศาจและผมมาลงฝั่งฮีโร่นะครับก็เลยเปิดโอกาสให้ผมเนี่ยสามารถเป็นแชมป์ได้สักทีนะครับผมในรอบ2เดือนนะเรียกว่าแชมป์ครั้งนี้เนี่ยทำผมตื่นเต้นกว่าตอนเป็นแชมป์ครั้งแรกอีกนะครับเพราะต้องมารอลุ้นว่าลุงเนี่ยจะลงฝั่งเดียวกับผมหรือเปล่าก็ถ้าลุงไม่ลงฝั่งเดียวกับผมเนี่ยโอกาสที่ผมจะเป็นแชมป์ก็ค่อนข้างสูงมากๆได้แชมป์มาแล้วเราก็ต้องอย่าลืมที่จะมาทำการใส่กรอบแชมป์นะครับเพราะไม่รู้ว่าสัปดาห์หน้าลุงหรือว่ากายเนี่ยจะมาลงฝั่งเดียวกับผมหรือเปล่านะเพราะถ้าสองคนนั้นมาลงฝั่งเดียวกับผมเนี่ยโอกาสที่ผมจะได้ครอบครองกรอบแชมป์อันนี้ก็เรียกว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นกดใช้ไปเลยแล้วกันนะครับกับเป็นว่าสำหรับคลิปศึกดวลครั้งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ